สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Wave 125นะฮะตัว Top หรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะครับว่าตอนนี้ราคา เดือนพฤษภาคมนะฮะ2566 นี่ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้จะลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ ใครสนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับนี่ฮะสีขาวแดงตัวนี้สวยมากนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Wave 125นะฮะตัว สตาร์ทมือล้อแม็กนะฮะปี 2023 นะฮะสีขาวแดงตัวนี้นะฮะวันนี้มีรถเข้ามา1คันนะครับวันนี้ก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ Wave 125นะฮะ สีขาวแดงนะฮะก็สามารถ โทรเข้ามาคุยนะฮะหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้รถเพิ่งมานะครับเพิ่งมาถึงนะฮะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับสำหรับใครที่ชอบโทนสี ขาวแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่นะครับเป็นแดงเข้มนะฮะตัวนี้ตัว Top ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้นะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ผ้าเบาะจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็สีดำตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2023 นะฮะระบบใหม่ก็จะเป็นใหม่แบบดิจิตอลนะครับนี่ ทรงใหม่เขาสวยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะสามารถใส่ขวดน้ำนะหรือว่าใส่ของได้นิดหน่อยนะครับเป็นช่องตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นโทนสีแดงนะครับเป็นแดงเงานะครับ เนี่ยเป็นแดงเงานะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สีนี้ผมว่าสวยนะครับเพราะว่าขาวนี่จะสว่างมากนะครับแล้วก็ตัดกับสีแดงเข้มนี่ฮะเนี่ยสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับเพราะว่า รุ่นนี้นะฮะ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็จะมีสี ขาวแดงนะครับแล้วก็สี ดำเทานะครับแล้วก็สีแดงเทานะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสีด้านนะครับก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นสีขาวแดงเข้ามานะครับวันนี้ก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานนะฮะ Wave 125นะฮะตัวล้อแม็กปี 2023 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงเปิดเทอมนะครับ ตอนนี้ก็ขายดีมากนะครับสำหรับ Wave 125นะครับ ตอนนี้ก็ต้องจองเหมือนกันนะครับ นี่ฮะคันนี้ลูกค้าก็จองแล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่า ลูกค้ายังไม่มารับรถนะฮะก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้ก่อนนะครับ นี่ฮะ วันนี้วันที่ 11 นะครับรถมาถึงนะฮะแต่ว่าคันนี้นะฮะนี่ฮะลูกค้า ก็จะได้นะฮะวันผลิตนะฮะวันที่ 9 พฤษภานะฮะ ก็คือใครซื้อคันนี้ไปนะฮะตัวนี้ผลิตรถวันที่ 9 พฤษภานะฮะก็เพิ่งผลิตนะฮะ Honda ก็ มาส่งถึงร้านนะครับนี่ฮะ ตอนนี้ Honda เขาก็จะแจ้งทุกคันนะครับก็คือให้เรารู้นะครับว่ารถที่เราซื้อนี่ผลิตวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่นะครับปีไหนนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับตัว ล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี 2023 ตัวนี้นะฮะ สวยมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะอันนี้เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับ จ่าย 57,500 นี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี 2023 สีขาวแดงตัวนี้นะครับ เนี่ยสีขาวสวยนะครับ สีขาวแบบขาวสว่างเลยนะครับขาวใสนะครับสวยมากนะครับแล้วก็จะเป็นสีแดงเข้มนะนี่ สีแดงเข้มนะ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กก็เป็นตัว Top นะฮะนี่ฮะปั๊มดิสนี่เป็นปั๊มดิสแบบ1ลูกสูบสีเทานะฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำด้านนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กเขาสวยนะครับสีดำด้านนะลาย5ก้านนะครับ ยางนอกใช้ของวีระเบอร์นะขนาดยางนี่70นะฮะทับ90ขอบ17นิ้ว ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ ข้างหน้าสีขาวนะครับนี่ขาวหมดเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับตะกร้าหน้าก็ ใบละ371 บาทนะครับ มาพร้อมขายึดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็น ตัวชุบโครเมียมนะครับตัวนี้นะฮะนี่ฮะสวยนะครับ ให้มันเข้ากับตัวไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะนี่เขาทำมาสวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะจะไม่มีสายไมค์นะครับนี่ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะล้อแม็กสีดำ แล้วก็เครื่องตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง body ตัวใหม่นะครับบล็อกใหม่เลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ระบบเกียร์วน4ระดับนะฮะก็มี4เกียร์นะครับเกียร์1ถึงเกียร์4นี่เหยียบไปข้างหน้านะครับเวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะฮะ ถ้าหารถใช้งานนะฮะแบบ เน้นแรงทนแล้วก็ประหยัดนะครับก็แนะนำนะฮะตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับสำหรับ Wave 125นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี 2023 นะสีขาวแดงตัวนี้นะครับ นี่ครับเบาะของเขาสวยนะครับก็จะเป็นสีแดงนะตัดสีดำ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันนะฮะถังนี่ใหญ่มากนะครับจุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ หมายเลขตัวถังนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะก็ถือว่า ประหยัดมากนะครับสำหรับเครื่อง 125 ซีซีนะฮะ 71.4 กิโลต่อลิตรนะเติม 1.4 นี่ สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะฮะเติม 1.4 นี่ขับจนลืมเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ราคานะฮะราคาที่ติดมากับรถนี่ 56,500 นะครับแล้วว่า ทางร้านก็จะมีค่าทะเบียนค่าพรบนะฮะของเราก็ขาย พร้อมรับรถนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ 57,500 บาทนะครับ จ่าย 57,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ส่วนยูบอกก็ใหญ่นะครับนี่ใหญ่มากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบนะฮะ1ใบนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงบ้างนะครับว่าเวฟ125เบาะแดงนี่สวยไหมนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบเบาะดำนะฮะบางคนก็ชอบเบาะแดงนะฮะเพราะว่า แต่ละคนนี่ชอบสีไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับก็มีสีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีอะไรนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสีขาวแดงนะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับจ่าย 57,500 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นนะครับเดือนพฤษภานะฮะ2566นะฮะ WAVE 125นะฮะตัวล้อแม็กสีขาวแดงตัวนี้นะฮะ นี่ฮะสวยนะครับไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ นี่ฮะเบาะก็เป็นเบาะแดงนะตัดสีดำนะครับ สำหรับใครที่ถูกใจหรือว่าสนใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ นี่สวยนะครับ ราคานี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะในส่วนของเงินผ่อนตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทออกรถได้เลยนะครับ จ่าย250นี่ เอารถไปขี่ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็จ่ายอยู่ที่ 57,500 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ